ฟังเสียงแล้วนะ สวัสดีค่ะทุกคนพบกับ channel RFV วันนี้เราจะมาลองกิน วุ้นเส้นก๋วยเตี๋ยวเรือน้ำตก สูตรโบราณ เราสามารถหาซื้อได้ที่7-Eleven จึง มันมีทั้งหมด 3 รสทุกคน เราหาข้อมูลมันแล้ว มันมีรสต้มยำกุ้ง เดี๋ยวจะขึ้นให้ ต้มยำกุ้ง มีรสต้มโคล้ง และมีรสก๋วยเตี๋ยวเรือ ซึ่งเราเลือกเป็นรสก๋วยเตี๋ยวเรือมา ราคา 22 บาท สามารถหาซื้อได้ที่7-Eleven ตึง นี่เป็นการลองกินทุกคน เดี๋ยวเราให้ดูแพ็กเกจจิ้ง นี่ นี่ เดี๋ยวเราจะไปต้มมันเลย มันมีวิธีการต้มให้เราด้วยตรงนี้ นี่ เดี๋ยวเราจะตัดไปตอนต้มเลย เย้ ทุกคน เราได้มันแล้วและมีน้ำร้อนด้วย ขั้นตอนแรกคือการเปิดฝาออกเพียงครึ่งหนึ่ง เทซอส นี่ เย้ เทซอสเครื่องปรุงสำเร็จรูป ชิ้นเนื้อและผักลงในถ้วย แกะก่อน นี่ โอเค แพคเกจจิ้งเป็นสีน้ำตาลแวววาวแวววาว เปิดฝาเพียงครึ่งเดียว โอเค เราจะทำตามที่มันบอก แน่ทุกคน เราจะเปิดฝาเพียงครึ่งเดียว แล้วก็เทเครื่องปรุงผงสำเร็จรูป ชิ้นเนื้อและผักแห้งลงในถ้วย Very good นี่ มีทั้งหมดในนี้ มีข้อเป็นผักแบบนี้ นี่ผักแบบนี้ ชูน้ำ แล้วก็มีซอสสีเหลืองๆ มีช้อนให้เราหนึ่งอัน แล้วก็นี่เส้นข้างในมันเป็นแบบนี้ เป็นเส้นวุ้นเส้นจริงๆ เลย แล้วก็อ๋อ เนี่ยทุกคน มีซอสก๋วยเตี๋ยวเรือด้วย โอเค มีสามอัน นี่ แล้วก็ขั้นตอนที่สองก็คือเทน้ำเดือด เอ้ย ไม่ใช่ เทซอสเครื่องปรุงผงสำเร็จรูป แล้วก็เทมันให้หมดก่อน นี่ เทมันให้หมด เราต้องเทอันนี้ให้มันหมด ซอส นี่ นี่ทุกคน เราเทมันให้หมดเลย โอเค เทซอสออกไป เทสิ่งนี้ลงไป เราได้ลิ้มรสชาติเมื่อกี้ มันก็แบบ อะไรวะเนี่ย นี่ เสร็จแล้วนี่ นี่คือมัน เห็นป่ะ ขั้นตอนที่ 2 คือการเทน้ำลงไปในถ้วย นี่มันมีปริมาณให้แล้วทุกคน นี่ นี่คือน้ำร้อน ซึ่งมันออกไปเมื่อตะกี้ทุกคน นี่ ไหน มันหกไปเมื่อตะกี้ พอดีเป๊ะเลยทุกคน นี่ แล้วก็ปิดฝาทิ้งไว้ 3 นาที ก็เวลาเปิดฝาก็นี่เข้ากัน จะได้วุ้นเส้นพร้อมรับประทาน เดี๋ยวเราไปเจอตอนเสร็จเลย เคยทำครั้งแรก มันไม่ใช่เป็นคลิปสอนนะทุกคน นี่มันมีแบบไอ้นี่ออกมาด้วย เราแบบเราเอาออกมา มันไม่หมด มันเป็นผงอะไรนะทุกคน เดี๋ยวเราลองแกะกัน เดี๋ยวเราแกะ นี่ เดี๋ยวเราแกะสิ ทุกคน นี่มันมีผงมาด้วย นี่เสร็จแล้ว แล้วก็เราใส่มันทุกคน เราลืมเมื่อตะกี้ โอ้ เราลืมทุกคน นี่ ใส่มันให้หมด ลืม I am sorry และไมค์ก็ลืมใส่ด้วย เดี๋ยวเรา นี่นะทุกคน เสร็จแล้ว 3 นาทีเมื่อตะกี้นี่ นี่ ที่ช่วยของมันสีก็ นี่คือวุ้นเส้นที่ผ่านเป็นมาแล้ว นี่ เดี๋ยวเราไปชิมกันเลย รสนี่ เราชิมกันเลยทุกคน มันร้อนนะ ต้องเป่า
ไม่รู้แล้ว เออ อะไร
รสชาติก๋วยเตี๋ยวเรือเลยทุกคน รสชาติก๋วยเตี๋ยวเรือเลย ก๋วยเตี๋ยวเรือน้ำตกเลยจริงๆ แต่มันอาจจะแบบเป็นเขาปรุงมาเสร็จหมดแล้วอะทุกคน คือเขาปรุงมาเสร็จหมดแล้ว รสชาติมันก็จะเข้มข้น เข้มข้นหน่อยๆ อะ คือก็ปรุงมาเสร็จหมดแล้ว ซึ่งมันก็กลมกล่อมมากนี่ วุ้นเส้นก็เหนียวนุ่มด้วยทุกคน นี่ เส้นมันก็เหนียวนุ่มด้วย รสชาติก็แบบน้ำตกเลย รสชาติแบบซื้อตามร้านได้เลยอะทุกคน ใช่ไหม นี่ ราคา 22 บาท เจ้าก็ให้ วุ้นเส้นเหนียวนุ่มมาก รสชาติน้ำตกเลย แล้วให้ผ่าน รสชาติแบบโอเคเลย ไม่มีอะไรเพี้ยนหรือว่ามันแย่ มันอร่อยทุกคน โดยเฉพาะวุ้นเส้นคือเหนียวนุ่ม เหนียวนุ่ม ก็ไม่ได้ใช่ นี่ อร่อยมาก นี่น้ำซุป นี่หมูเป็นชิ้นๆ หมัก ถ้าใครชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์ กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะ บ๊ายบาย ชิคแมน